เมื่อก่อนที่ชุมชนมีปัญหาในเรื่องของการจัดการน้ำเรื่องน้ำเน่าเสียนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ คนในชุมชนอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่มีความเข้มแข็งพอ นะคะการพูดคุยกันอาจจะ พูดคุยน้อยลงนะคะก็เลยมีปัญหาในเรื่องของการจัดการ ในชุมชน มูลนิธิชุมชนไทยเนี่ย เข้ามาช่วยในเรื่องของการน่าจะบอกว่าถ้าบอกว่าในระยะประมาณถ้าอยู่กับมูลนิธิชุมชนไทยมาเนี่ย18 ปี ที่รู้จักกับมูลนิธิชุมชนไทยมา18 ปีเนี่ยช่วยในเรื่องของความเข้มแข็งมากกว่า สร้างให้เราได้เริ่มเรียนรู้ ว่าให้มีประสบการณ์ ให้ไปเริ่มไปเรียนรู้ การดูแลจัดการน้ำเสีย อันนี้คือประเด็นสำคัญทำให้เราฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยหันกลับมาคุยกันในชุมชน นะคะแล้วก็เริ่มมามีกิจกรรมในเรื่องของการสร้างเมืองน่าอยู่ นะคะเรื่องของการทำให้ชุมชนน่าอยู่ยังไงก็มีกิจกรรมทำให้เป็นต่อกิจกรรมต่อเนื่อง เพราะว่า ทางมูลนิธิชุมชนไทยเนี่ยจะสอนอยู่ตลอดเวลาว่าต้องมีเวทีพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ มีการปรับความเข้าใจกันเพื่อให้มีการเสนอแนะการชี้แนะในประเด็นปัญหา การทำงาน นะคะ มูลนิธิชุมชนไทย ถึงแม้จะอยู่มา30 ปีเนาะแต่เราก็รู้จักมา18 ปีแต่ระหว่างแค่รู้จักแค่18 ปีเนี่ย ก็เท่าที่เห็นมูลนิธิชุมชนไทยเนี่ย ก็คือ สามารถสร้างให้ชุมชนเนี่ย เข้มแข็ง เป็นจำนวนมากนะคะเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นทั้ง คอยช่วยผลักดันในเรื่องของที่ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยถึงแม้ในเขตจังหวัดปทุมธานีจะไม่มีปัญหาเรื่องแบบนี้แต่การที่เข้ามาอยู่ในเรื่องเครือข่ายเนี่ยเท่าที่เห็นของมูลนิธิชุมชนไทยเนี่ย ช่วยผลักดันหลายๆเรื่องที่ทำให้ ชุมชนต่างๆเนี่ยได้ สู่ใน ก้าวสู่ ในมิติใหม่ ที่ทำให้ อยู่ใน สภาพที่ดีขึ้นนะคะเป็นทั้งเพื่อนคู่คอยคู่คิดนะคะเดินตลอดกับชุมชน ถึงแม้ว่าจะครบ30 ปีแต่เชื่อว่า30 ปีนี้คงไม่ใช่เป็น30 ปีที่จบ แต่เชื่อว่า30 ปีนี้คงเป็น30 ปีที่เริ่มต้นของการทำงานของมูลนิธิในก้าวต่อๆไปเพราะว่าถ้าไม่มีมูลนิธิชุมชนไทยเชื่อว่าชุมชนก็จะขาดที่พึ่งในเรื่องของการจัดการตัวเองในเรื่องของการที่จะเป็นที่ปรึกษา มูลนิธิชุมชนไทยเนี่ย เป็นที่ปรึกษาให้กับชุมชนที่ด้อยโอกาสทุกชุมชนเชื่อว่ายังมีในปีต่อๆไปที่มูลนิธิชุมชนไทยเนี่ย ยังครบรอบได้อีกหลายปีค่ะ